ờ cái tay phú hôn đá. Chúc mừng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 . Chúc Thank oh. Defeated. Huh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. The ecstasy must have that illustrated. Mm -hmm. Painting is like a window into the painter's mind. All of them. Okay. Hi. Namaste.

fine pace eva the boy an enemy has been defeated what? All of them. What do they know of an artist's struggle? For? <coughs> ah! An enemy has been defeated. Stop beating me. Stop. Oh. Okay. Oh. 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 Oh an enemy has been defeated! Your team has destroyed a tower! No. No. This An enemy has was. been defeated! is like a window into the painter's mind. มาเลือเอาบัตรกูมูแันด้วยกเออาแบน้วนเ้มแกด้วยกเอมาแบกินยกันเตอมาแ่งกดเมากินนม่งนด้วยตอแด้วยกันต่กนน 刚、嗯。嗯 enemy onslaught now others must be creating our <coughs> dream mountain. 对对对。<laughs> <laughs>

No I thought. No. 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 not what I'm I want. To An ally <laughs>

เข้ามาเข <cathedral> ้ามาเลจะเป็นทหารไหมเออยังเป็นไม้ทหารวนมาไปจัาไม่ดำไม่แดงใช่ไหมเืองสพาเองฝสเเป็นทหารกันไ้้กอาใช้ด้วยนะดูไปเบคดี่น่อ้ใช่ร้องให้แล้ว มาแล้วแกเฮว่าให้อะนะเออไอ้ดําไปใส่บ่อ๋เลยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะเองนี่เดี๋ยวจะตีขานี่ไปแล้วมาเนาะนี่แหละยาๆๆ ไม่ฝเล่นทไมม่่าเฮ้้นี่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 นมือนมาเปียกือนูมนลื่นไเออจับดีๆลื่นตกแตกแกนี่แก้ว ไมเชื่อมใจไม่เชื่อไม่รอใจไม่เชื่องใจต้องตัเรคนตายเ่องเืออยู่แล้ัด่องออย่แลัดเร่เหลืออยู่ตาเอลย่วตดเอเลย้เองเลือ่้ตดรองเหลืออย้่องเอย่้ตร่อง่แดเรองเอตัเรหลย บอกว่านักบอนักอว่านามแก่เลยกินเลนะคเียนี่เนาดอไดอันนีึงหน้าอนึ่ครับใช่

เอาผ้ามาเช็ดเลยเอาผ้ามาังหมดแล้วยมีเนื้อให้ับเกมนเอ่ะมามาเอาเเช็ดาผ้ามาเช็ดแล้วก็อไเช็าผ้ามายนะมาเลเช็ดใครกินแล้วอบทำหมาผ้างนี้สิ้าไอวใครกินแล้วช็จะทำหู